สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับ วันนี้ก็ ติดภารกิจเยอะมากตั้งแต่ในช่วงสายนะครับ จนถึงช่วงเย็นแล้วก็คงจะยาวเลย แล้วก็เอาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันสำหรับตามหงส์ลงสนามในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเมื่อคืนกับชัยชนะ โอ้โห เล่นเอาสเลเลย เพราะว่า วันนี้กว่าจะเตะมันก็ตีสาม <laughs> แล้วก็กว่าจะจบมาก็เกือบเช้าครับ แล้วก็เราก็ทำงานเนี่ย ไม่เหมือนมนุษย์ปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีงานทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งสายทั้งเย็นทั้งค่ำแล้วก็ฟุตบอลกลางคืนตอนดึกก็เราก็ต้องดูกัน แต่ว่าเอาล่ะ วันนี้ผมขอ สาม ข้อครับ ที่จะมาพูดให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเรื่องฟุตบอลเราคุยได้ตลอดนะครับ เอ่อผมเรื่องที่หนึ่งครับก็คือขนาดทีมก่อน ขนาดทีมที่มันหายไปถึง สิบ คนขนาดนี้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็มันมันเบาลงครับ เอาเห็นชัดเลยว่ามันค่อนข้างเบาลง แล้วก็ฟุตบอลมันคลายยุทธวิธีในการเล่นไปพอสมควร แต่ความดุดันของเกมเนี่ยมันยังมีความดุดันของเกมอะไรมันยังมีอยู่ทางเลือก ในการเอ่อออกบอลทางเลือกในการรับบอล มันน้อยลงนะครับ ประสิทธิภาพ ลดลงแน่นอน ชัดเจน อันนี้ชัดเจนไม่ต้องเถียงกัน เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับในฝีมือของเยอร์เกนคล็อปที่ที่ทำให้มาได้นะครับ ว่าทีมเนี่ยแม้ว่าจะมิติน้อยลงก็ตาม แต่สามารถก้าวไปสู่ชัยชนะได้ อันนี้ต้องชม อันนี้ต้องชมเลย ชมคล็อปชมนักฟุตบอลนะฮะ ในขณะในวันที่ฟูแล่มเองไม่ได้กลัวลิเวอร์พูลเลยเล่นดีมากนะครับ แต่ว่า สองประตูที่โดนลิเวอร์พูลเข้าไป นะหยุดไม่อยู่นะครับ หยุดไม่อยู่จริงๆ นี่คือเรื่องแรกครับในเรื่องของขนาดทีมที่มันหายไปยังเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับ สิ่งที่น่ากังวลอยู่ มันหายไปเนี่ยเป็น สิบ แล้วนะครับ เพราะว่าตัวจริงอย่างเดียวอ่ะที่จะต้องต้องเป็น starting line up เนี่ยมันหายไป หก คนอ่ะอย่างที่ทำคลิปไว้ก่อนนั้นไปย้อนดูได้นะครับ ตอนที่ เขียนว่าหงขวาขาดนั่นแหละครับ ข้อที่สองครับประเด็นที่สองก็คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูไปที่ sub spark โดยปกติเรา subscribe ใช่ไหมอันนี้เรื่องนี้ก็คือ sub spark นะครับ sub spark ในที่นี้ก็เป็นการเล่นคำ เนื่องจากว่า sub ก็คือตัวสำรองนะครับ แล้วก็ spark มัน spark จริงๆ เมื่อคืนอีกแล้วนะครับสำรองเปลี่ยนลงสนามของเยอร์เกนคล็อป ขนาดทีมมันเปลี่ยนไป ฟุตบอลเมื่อคืนเล่นเนี่ยเปลี่ยนสองคนนะแล้วสิ่งสำคัญก็คือคนที่ลงไปอ่ะมันก็เป็นอาวุธหนักทั้งคู่นะครับก็คือโคดี้กักโปแล้วก็ ดาร์วินนูนเยสนะครับ ลิเวอร์พูลเปลี่ยนระบบด้วยจาก สี่ สาม สาม มาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เนียนกริบ กลายเป็นก็ก็เป็นสายบุกที่ดุดันอยู่แล้วนะครับนูนเยสไม่ได้ยิงแต่เล่นดีผมก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า นูนเยสมันก็คงจะยินดีครับที่มันยิงไม่ได้เลยแต่ทีมเนี่ยจะเป็นแชมป์แต่ บางคนอาจจะรับไม่ได้ก็เรื่องของเขาผมไม่รู้แต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยคือกองหน้ามันต้องยิงได้แหละ เพียงแต่ว่า ถ้าท่านดูท่านจะรู้เองผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับในประเด็นนี้อันนึงก็ต้องขอขอบคุณเลยก็คือแฟนฟุตบอลเดอะค็อป ในสนามเมื่อคืนที่ส่งกำลังใจเชียร์นูนเยสกันแบบ เชียร์แบบไม่คิดชีวิตอะนะครับ ดีกว่า แฟนบอลคีย์บอร์ดบางคนที่นอกจากว่าจะไม่ส่งเสริมแล้วเนี่ยยังสาปแช่งอีกนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงถ้ามาในนี้ผมก็จะเอาออกไปตามสูตรนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยเกียร์เนี่ยให้มาอยู่เนี่ยในในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับแป๊บเดียวคนติดตามเยอะแน่เพราะว่ามันเข้ามาด่ากัน เพราะนั้นแล้วถ้าหลุดมาเนี่ยมันก็เหมือนบ้านเราที่ผมพูดอยู่เสมอว่าเราเราอยู่ในบ้านเราถอนหญ้าทุกวันมันยังโผล่มาได้เพราะนั้น หลุดมาก็โดนอะนะครับไม่ได้สนใจมึงอยู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอายอดครับแต่ว่าเอาคุณภาพยอดก็เรื่องหนึ่งคุณภาพก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ ต้องชื่นชมการเปลี่ยนตัวแล้วก็ทั้งกักโปแล้วก็นูนเยสทำได้ดีเมื่อคืนนี้แล้วแผนของคล็อปอีกแล้วนะครับในการปรับทัพแล้วก็สุดท้ายครับในข้อที่สามข้อที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของคู่ box to box เมื่อคืนนี้ ผมผมพูดอย่างนี้ว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยในตอนนี้ น่าจะเป็นตัวเลือก box to box ทางด้านซ้ายเบอร์หนึ่งไปแล้ว ชั่วโมงนี้ดีกว่า ตัวของ ไรอันกาเวนแบชชัดเจนนะครับ ดีกว่า ดีกว่าหลายคนแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ไรอันกาเวนแบชเองเมื่อคืนได้ออกสตาร์ททางขวาเพราะว่าต้องเอาฮาวิเอเลียตเนี่ยทดอยู่ข้างบน ข้อหนึ่งก็คือ โจนส์เนี่ยเมื่อคืนเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลเก้าสิบแปดนะครับโอ้โหมันโหดจริงนะฮะคือเข้าเป้าเนี่ย สี่สิบเจ็ดจากสี่สิบแปด ล็อตเมื่อคืนนี้โหดมากในล็อตแรกสี่สิบแปดแรกเข้าเป้าสี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนไรอันกาเวนแบชเองเมื่อคืนนี้ไปยืนทางขวาไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดเลยแต่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลแก้ไขในตำแหน่งนี้เพราะว่าไม่มีโดมินิกโซโบสไลแล้วก็ใช้โคดี้กักโปแล้วไม่ work ก็เลยใช้ไรอันกาเวนแบช ปรากฏว่ากันแบชเล่นเมื่อคืนนี้เป็นเขาเรียกว่าเล่นแบบว่า มิดฟิลด์ box to box แบบตัวตรงวิ่งเส้นตรงคล้ายๆกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เคยวิ่งเอาไว้แล้วแข็งแรงเป็นเป็นหนุ่ม วัยรุ่น ถือว่าดีมากอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคือวิ่งแกนตรงในขณะที่ตัวของเคอร์ติสโจเนี่ยโยกไปโยกมาเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลช่วยงานของอเล็กซิสแมคลิสเตอร์มีความยืดหยุ่นกันสูงนะครับนี่คือชุดเมื่อคืนนี้ อีกคนหนึ่งที่ที่ต้องบอกเลยว่านะฮะอันนี้คือสามข้อสำคัญของผมนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งที่หลายคนมองว่าดีมากก็คือคอนอร์แบดลีย์ก็แน่นอน เล่นได้ดีนะครับในตำแหน่งแบ็คของเขาในตำแหน่งแบ็คของเขาส่วนว่าถ้าจะต้องยืนระยะยาวๆแทนเทรนต์เนี่ยยังไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือรักษาระดับให้ได้ มากที่สุดนะครับ คือฟุตบอลในเชิงแบบเทนเนี่ยไม่มีใครเล่นได้หรอกครับนะไม่มีใครเล่นได้หรอกเพราะฉะนั้นแล้วเข้ามาก็คือเป็น full back ให้ดีที่สุดไม่ต้องเป็น double six ไม่ต้องเป็น invert back หรือว่าเป็นแบ็กจอมบุกอะไรเล่นให้ได้ตามมาตรฐานเท่านั้นพอครับคนเราอยู่ที่เรื่องของการอยู่ที่ความเป็นมาตรฐานนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าเลือกเอาจะเป็นผู้เป็นดาวก็แล้วแต่นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับมาช้านิดนึงแล้วก็ไม่ได้ insert พง insert ภาพอะไรหรอกเพราะว่าอยากจะมาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับอันนี้เป็นถือว่าแถมให้กับทุกท่านแล้วกันนะครับ <laughs> ในวันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปลุยงานต่อนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยและเดี๋ยวมีอะไรตื่นเต้นแน่นอนในปีนี้กับบีแหลมสิงห์วันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะไอ้ที่เด้ย <laughs>